สวัสดีครับ ผมภูนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเลเซอร์รอยแผลเป็นที่หัวไหล่ของผมกันทางด้านขวานี่เองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Doctor Tattoff คลินิกนะครับ สาขาเซ็นทรัลเวสเกตเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตามผมมาเลย let's go ส่วน Program ของผมในวันนี้นะครับที่มาทำนะครับ ก็จะเป็น Program PicoWay Resolve Program นี้นะครับ จะไปช่วยกระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็ช่วยสร้างผิวใหม่ให้เรียบเนียนนะครับ ซึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปเลเซอร์รอยแผลเป็นเมื่อกี้มานะครับ ก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลย ตอนแรกก็แอบกังวลอยู่ว่ามันจะเจ็บหนักหรือเปล่านะครับ แต่ก็แบบคันๆเพลินๆดีสำหรับการเลเซอร์รอยแผลเป็นนะครับ แนะนำที่นี่เลย Doctor.TATTOF คลินิก